สวัสดีเพื่อนๆชาว ROV ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Neab Easy Life นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ เป็นวันคริสต์มาส ก็ขอกล่าวคำว่า Merry Christmas ทุกคนนะครับ วันนี้จะมา อ่า รีวิวกิจกรรม คือกิจกรรมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ผมว่าผมเพิ่งว่างไง เออ เข้าไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับ อ้าว ไม่ใช่อันนี้ เป็นกิจกรรมลดราคาสกินของ Zata Sunlight God นะครับ ซึ่งผมได้เข้ามาดูแล้วแหละเมื่อวาน แต่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็เลยมาเล่นวันนี้ ดูกฎกติกาก่อนนะครับ วิธีการเล่นทุกครั้งที่กดเพื่อรับส่วนลดเพิ่ม ราคาของสกินจะลดลงตามเปอร์เซ็นต์ส่วนลดที่ได้รับ ครั้งแรกจะเริ่มที่ประมาณ เก้า คูปองนะครับ ก็ส่วนลดที่ได้จะนำมาบวกรวมกัน มีโอกาสลดได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อสกินในราคาที่คุณต้องการได้เลย ถ้าคุณพอใจในราคาที่คุณต้องการนะครับ คุณสามารถกดซื้อได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอแบบลดถึงขั้นสุดท้ายเนาะ แล้วก็ตรวจสอบพื้นที่ในกล่องจดหมายให้ดีนะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่ได้รับรางวัลเนาะ ไประยะเวลากิจกรรมตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง สอง มกราคมนะครับ มาเรามาลองสุ่มกันสักครั้งหนึ่ง จะได้ลดเท่าไหร่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ย น้อยจังอะ เยอะกว่านี้ไม่ได้หรอ เยอะกว่านี้ไม่ได้หรอ ฮะ กดไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อู้อืม เมื่อกี้ เก้า กับ สิบเก้า ใช่ไหม เป็น ยี่สิบแปด บาท เอ้ย ยี่สิบแปด คูปอง กดไปอีกครั้งหนึ่งครับ จะได้เท่าไหร่ ไป โอ้โห น้อยอ่ะ ร้อยยี่สิบเจ็ด คูปอง นะครับ ถ้ารวมกันแล้วก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คูปอง ผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะ ถ้าใครได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ แต่ผมจะไม่ซื้อนะครับ ผมว่าจะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันเนาะ สำหรับใครที่เป็นเมนซาต้าก็มาซื้อกันได้เนาะ และสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และในวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ